ล่าสุดครับตามรายงานจากเดอะการ์เดียนครับสื่อดังของอังกฤษมีการระบุออกมาครับว่าเซอร์จิมแรดคลิฟผู้ที่ใกล้เคียงที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางสโมสรอีกคนหนึ่งในเรื่องของการปรับโครงสร้างทางด้านกีฬาหรือว่าทางด้านฟุตบอลของทางสโมสรเนี่ยนะครับตอนนี้เซอร์จิมเนี่ยรู้สึกเป็นกังวลนะครับเกี่ยวกับแนวทางการเสริมทัพของแมนยูในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์แรกของเอริกเทนฮากที่มันยังคงเหมือนเดิมนะครับตามรายงานเพิ่มเติมครับเขามีการระบุว่าในช่วงที่เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยมีโอกาสมาที่สนามซ้อมคาร์ริงตันในระหว่างเข้ามาพูดคุยเรื่องของการเทคโอเวอร์วันแรกเลยนะครับย้อนกลับไปแล้วก็ได้มีการเยี่ยมชมสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรวมไปถึงสนามซ้อมของทางสโมสรเนี่ยเซอร์จิมได้มีการพูดคุยกับบอร์ดระดับสูงของทางสโมสรหลายคนนะครับอย่างเช่นริชาร์ดอาโนจอห์นเมอร์เทอร์ Director of Football นะครับนี่คือแบบคร่าวๆก่อนนะฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางเซอร์จิมก็ได้มีการอธิบายบอร์ดระดับสูงของทางสโมสรว่าควรที่จะมีการปรับปรุงเรื่องของการเสริมทัพโดยด่วนนะครับเพราะว่ามีนักเตะหลายคนที่แมนยูซื้อแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการซื้อที่ไม่รอบคอบนั่นเองครับไม่รอบคอบอย่างไรเดอะการ์เดียนบอกว่าการเสริมทัพที่แมนยูซื้อมาเอาซัมเมอร์แรกแล้วกันของทางเอริกเทนฮากอย่างเช่นในรายของคาเซเมโร่ครับคาเซเมโร่เป็นนักเตะตัวท็อปก็จริงนะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยดันไปซื้อคาเซเมโร่ในวัยเข้าสามสิบปีนะครับแล้วก็ทุ่มงบประมาณสูงถึงหกสิบล้านปอนด์แถมทั้งยังมีการมอบค่าเหนื่อยระดับสูงอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับนักเตะรายนี้ด้วยซึ่งถามว่าโอเคคาเซเมโร่เป็นนักเตะระดับท็อปเป็น world class คนหนึ่งแต่ว่าเรื่องของเม็ดเงินที่จ่ายไปเนี่ยมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่แล้วก็ดีลอื่นๆที่ผ่านมาด้วยนะครับที่เซอร์จิมเขาก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็มักจะได้ยินข่าวว่านี่คือเหตุผลครับที่ทำไมเซอร์จิมเนี่ยเขามองว่าอันดับแรกถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีการเปลี่ยนเรื่องของบอร์ดค่อนข้างเยอะเหมือนกันตั้งแต่ ซี อี โอ นะครับหรือว่าพวก Director of Football เทคนิคอะไรต่างๆทีมงานเจรจาต่างๆก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยทีมงานคัดสรรบุคลากรเข้ามาสู่ทีมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยในจุดๆนี้เบื้องต้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยด่วนครับนี่คือที่มาที่น่าสนใจฮะนอกจากนี้ครับเทเลกราฟเนี่ยได้มีการระบุออกมานะครับว่าขั้นตอนการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางสโมสรเนี่ยในฝั่งของเซอร์จิมเนี่ยมันยังคงที่จะไม่ได้รับบทสรุปโดยเร็วที่สุดในช่วงสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะครับคือสัปดาห์นี้เราทราบกันว่ามันจะมีการโหวตขายหุ้นกันให้กับทางฝั่งเซอร์จิมในวันพฤหัสบดีนะครับหรือว่ากลางสัปดาห์นี้นั่นเองแต่แหล่งข่าวจากเทเลกราฟเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่าข้อเสนอสุดท้ายของแรดคลิฟเนี่ยจะยังไม่ได้เข้าสู่การประชุมดังกล่าวเนื่องจากว่าเหลือรายละเอียดบางอย่างที่จะต้องมีการหาข้อสรุปอย่างเป็นทางการก่อนก็อาจจะต้องมีการยืดออกไปอีกนะฮะไหนจะมีการตรวจสอบอีกนะครับอย่างที่เดอะไทม์เขาบอกอ่ะอาจจะต้องใช้เวลาประมาณหลายสัปดาห์เกือบๆ เจ็ดถึงแปด สัปดาห์ได้นะครับแล้วก็อาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะทันถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะน่าจะทันในช่วงตลาดมกราคมนะครับในเรื่องของการใช้เงินการเสริมทัพหรือว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับมีคำถามเพิ่มเติมอีกนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับทางฝั่งของกาตาร์ จะยังมีความสนใจในการกลับมาเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็แฟนผีก็ยังแบบมีลุ้นนะว่าให้ดีลของเซอร์จิมกับเกลเซอร์เนี่ยนะฮะมีการล่มกันหรือว่าคุยกันแบบไม่ลงตัวนะครับอาจจะเป็นแฟนผีบางส่วนแล้วกันส่วนที่มีการ support ทางฝั่งกาตาร์ก็แอบลุ้นแบบเล็กๆนะฮะให้ดีลมันล่มให้ฝั่งนั้นเนี่ยดีลล่มไป แต่ทางฝั่งกาตาร์เขาย้ำกับเกลเซอร์แล้วนะครับว่าเขามีการถอนตัวจากกระบวนการเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ทำใจแล้วก็หมดลุ้นกันไป ส่วนผู้อำนวยการทางด้านกีฬาที่แมนยูหรือว่าเซอร์จิมเนี่ยเล็งกันเอาไว้ก็คือแดนแอสเวิร์ดนะครับตามรายงานจาก Daily Mail เนี่ยมีการระบุว่าทางนิวคาสเซิลเตรียมบอกปฏิเสธในเรื่องของข้อเสนอที่ทางฝั่งแมนยูเนี่ยพยายามที่จะโน้มน้าวให้แดนแอสเวิร์ดผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของทางสโมสรเนี่ยย้ายไปทำงานในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดกับทางเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะซึ่งเป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬาที่เก่งคนหนึ่งแหละนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลไม่ยอมปล่อยแบบง่ายๆนะครับเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเขาก็มีเรื่องของการวางทีมงานเอาไว้และล่วงหน้า แล้วก็ในรายของแดนแอสเวิร์ดเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งในรายชื่อนะที่แมนยูเคยมีข่าวก่อนที่แอสเวิร์ดเนี่ยจะย้ายมาทางนิวคาสเซิลเสียอีกนะครับแล้วก็เพิ่งทำงานกับนิวคาสเซิลด้วยนะฮะเซอร์จิมเนี่ยเขารู้สึกประทับใจเกี่ยวกับผลงานล่าสุดที่แอสเวิร์ดเนี่ยไปสรรหาผู้เล่นมาให้ฝั่งนิวคาสเซิลอย่างเช่นฮาวิบานลิฟลาเมนโตนะครับซานโดโตนารีแล้วก็มีการขายพวกแม็กซิแมงให้กับอัลอาลีในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ทางนิวคาสเซิลเนี่ยเขาแบบไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินไงการที่ทางแมนยูจะมีการจ่ายค่าสัญญาในการดึงผู้อำนวยการคนเก่งของพวกเขาไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับเรื่องของเม็ดเงินอะไรต่างๆคือพวกเขามีพร้อมอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะก่อนที่จะมีการเทคโอเวอร์เนี่ยมันก็พอเป็นไปได้แต่ว่าพอมันมีการเทคโอเวอร์แล้วเนี่ยนะครับทีมเขาก็มีเงินมากขึ้นถูกไหมฮะทำให้เรื่องของเม็ดเงินมันก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับเพราะฉะนั้นทางนิวคาสเซิลเขาก็พยายามรั้งตัวแอสเวิร์ดให้ทำงานอยู่กับทีมต่อไปแล้วก็ทางแอสเวิร์ดเองก็เหมือนกับกำลังมีความสุขกับการทำงานกับนิวคาสเซิลด้วยนะครับรวมไปถึงแอสเวิร์ดเขาก็มีการตั้งเป้าเตรียมที่จะสร้างความสำเร็จต่อเนื่องในแบบระยะยาวกับเจ้าของทีมใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการตัดไปอีกหนึ่ง list รายชื่อนะครับสำหรับแดนแอสเวิร์ดนะฮะแต่ว่ายังเหลืออีกหลาย list รายชื่อนะครับที่แมนยูมีข่าวอย่างเช่นไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับพอลมิเชลนะฮะหรือว่าบรองของอดีตผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของทางฝั่งเปเชนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่กำลังมีข่าวร้อนแรงส่วนมุมมองของแพทริกเวียร่าครับตำนานนักเตะของทางอาร์เซนอลที่เคยร่วมงานกับทางเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเขาบอกว่าไอ้กระแสข่าวที่เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยลงมาคุมงานเองเนี่ยนะครับทั้งทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าของทีมเนี่ยนะครับเข้ามาก้าวก่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงทางแพทริกเวียร่าบอกว่า จริงๆเนี่ยเซอร์จิมแค่ลงมาแล้วก็เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลทั้งนั้นนะครับไม่เคยเข้ามาก้าวก่ายเกี่ยวกับหน้าที่การเป็นผู้จัดการทีมของตัวเองเลยในช่วงที่ตัวเองเนี่ยนะฮะหรือว่าเขาเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับคือส่วนใหญ่ก็เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลตามปกติว่าแนวทางการบริหารทีมการจัดการทีมควรเป็นอย่างไรซื้อนักเตะควรเป็นอย่างไรนู่นนี่นั่นมากกว่าไม่ได้แบบว่ามาชี้นิ้วว่าคนนั้นควรลงนะคนนี้ควรลงนะคนนี้ควรนั่งนะคนนี้ควรซื้อไม่ซื้อนะครับไม่ใช่แบบนั้นเลยก็นี่คือสิ่งที่วีอาร่าเน้นย้ำฮะให้แฟนผีเนี่ยอาจจะหายกังวลกันไปนะครับหลังจากที่มันมีกระแสข่าวนะว่าเซอร์จิมเนี่ยเป็นคนที่ลงมาแบบควบคุมเองแล้วมันก็เกินหน้าที่นะครับมาก้าวก่ายในการทำงานผู้จัดการทีมโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์นะฮะ